หวัดดี เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาดูการเรียนรู้นอกสถานที่ของพวกเรากัน วันนี้เราก็จะไปเรียนรู้สถานที่ท่องเที่ยวรอบๆวิทยาลัยของเรา และการเรียนรู้นอกสถานที่ครั้งนี้ก็เป็นการสอบเก็บคะแนนของพวกเราด้วยนะ จะมีการพูดบรรยายเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆด้วย
นะคะดิฉันนางสาวธิตาภาวดอนสะอาดหรือว่าไกด์เฟียสนะคะ
ดิฉันนางสาวกุศยาสุธิรัตน์หรือไกด์แอมนะคะ
พวกเราสองคนนะคะมาจากบริษัททัวร์ซิ่งค่ะวันนี้เนี่ย
ที่แรกที่เราจะไปกันนะคะก็คือสุสานสัมพันธมิตรดอนรักนั่นเอง เป็นสุสานขนาดใหญ่โดยมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สิบเจ็ด ไร่ด้วยกัน พื้นที่ทั้งหมดนะคะบรรจุศพเชลยที่เสียชีวิตระหว่างการสร้างรถไฟสายมรณะถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลุมเลยนะ พอพวกเราถึงแล้วนะคะ พวกเราก็จะลงไปดูสถานที่จริง ศึกษาเรียนรู้ในสถานที่จริงๆไปเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปก็ขอถ่ายรูปนิดนึง วาย ทู เค ก็มา ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปดูสถานที่จริงกันเลย เอ่อ ขอช็อต feel แป๊บนะ อาจารย์ป๊อปเขาดูจริงจังเนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่สะพานข้ามน้ำแคว ที่นี่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของกาญจนบุรีเลยนะ ถึงแล้วเราก็ลงไปดูสถานที่จริงกัน ฮั่นแน่ มีการทักทายกล้องไปอีก
ที่เราอยู่ที่ไหนคะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควครับผม เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงระดับโลก เพราะว่าอยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครับ เป็นสะพานไม้มาก่อนใช่ไหมแล้วก็ถูกทหารสัมพันธมิตรเนี่ยระเบิดทำให้สะพานพัง ดังนั้นพอญี่ปุ่นแพ้สงคราม ก็เลยสร้างใหม่เป็นสะพานเหล็ก ลักษณะที่เป็นโค้งเนี่ยมีทั้งหมดอยู่แปดนะครับ สุดทางฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเนี่ยแปดแล้วก็สะพานที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมสองอันที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมีสองรวมทั้งสิ้นสิบนะครับ
อาจารย์ป๊อปก็ให้ความรู้กับพวกเราไปแล้วนะคะ ว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยมันเป็นยังไง เสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็ขอถ่ายรูปกันสักนิดนึง ถ้าน้องโคตรได้ ตากล้องขอเข้าเฟรมหน่อยละกัน
ไม่เร็วก็พาเรือใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เราได้ยินเขาคุย
ทำไมอาจารย์ป๊อปทำหน้าอย่างนั้นน่ะ?
เดี๋ยวแคทเอารูป
ดูจากน้องๆแต่ละคนนะคะ ได้ของกินมาเต็มไม้เต็มมือเลย น้องๆแต่ละคนเนี่ยดูมีความสุขต่อการกินมากๆ พี่ปวสก็ด้วย ต่อไปนะคะเราก็จะไปวัดเหนือกัน ระหว่างเดินทางเนี่ยพวกเราก็มีความสุขกับการกิน
แปลว่าไหลลงมาจากวัด
ส่วนอาจารย์ป๊อปนะคะก็ให้ความรู้กับพวกเราไปเรื่อยๆ
วัดเนี้ยจะเป็นวัดประจำเป็นพระอารามหลวง แสดงว่าเป็นพระอารามหลวงก็คือเป็นวัดหลวงของจังหวัดกาญจนบุรีถูกต้องไหมครับ ซ้ายมือของทุกลูกทัวร์ทุกคนก็จะคือต้นโพนะครับ ต้นโพต้นนี้จะเป็นต้นโพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกเอาไว้นะครับ คือต้นไม้ของพ่อ
ต่อไปเราก็จะไปกันที่สกายวอล์กนะคะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรี ต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่โรงงานกระดาษแล้วก็วัดใต้ค่ะ
สมัยก่อนนี้เป็นอาคารที่ทันสมัยมากๆเลยครับในยุคนั้น ประจำของกาญจนบุรีครับอนาคตนะครับพื้นที่นี้นะครับก็
เอ่อวันนี้ตั้งอยู่ทางริมแม่น้ำแควนะครับ ทางทิศใต้เรือเทวดานี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเมรุของเจ้าอาวาสองค์เก่านะ
และที่สุดท้ายที่เราจะไปกันก็คือถนนปากแพรกค่ะ
มาดูเมือง
ขำชอบใจ ในที่สุดการเรียนรู้นอกสถานที่วันนี้ก็จบลง บอกเลยว่าวันนี้สนุกมาก ได้ความรู้แล้วก็ยังได้ของกิน กลับเข้าสู่วิไลปลอดภัยทุกคน ถ้าสาขาเรามีกิจกรรมดีๆอีก เราจะมาแชร์ให้ทุกคนชมอย่างแน่นอน ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆของเรา กดติดตามเพจของเราไว้นะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย